ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่ป้องกันเลยนะ เสียง มาจากทั่วทิศทางเลยไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องเองนะผ่านอากาศแล้วก็เข้าสู่ตัวคนโดยตรงหรือ สะท้อนผ่านผนังหรือเป็นคลื่นสั่นสะเทือนผ่านพื้นเนี่ย คนก็จะได้รับผลกระทบจากเสียงแบบเต็มๆเนาะหมอก็จะให้เป็นสีแดงนะแต่ถ้า เป็นการป้องกันที่แหล่งกำเนิดนะก็คือเป็นการเอาอะไรมาครอบการยึดให้แน่นนะก็จะเป็นการจัดการทางด้านวิศวกรรมนะคะส่วนต่อมาคือเป็นการจัดการเรื่องทางผ่านของเสียงนะก็เป็นการกั้นการหาอุปกรณ์ดูดซับเสียงในห้องเนาะสุดท้ายก็จะเป็นการป้องกันที่ตัวบุคคลนะคะ เราจะเห็นว่าการป้องกันเนี่ยมันมีหลายระดับ หมอจะให้ประสิทธิภาพเขาบอกว่าประสิทธิภาพมันไม่เท่ากันนะคะดีที่สุดของการป้องกันคือการป้องกันที่แหล่งกำเนิดนะคะน้อยที่สุดคือการป้องกันที่ตัวของบุคคล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรายังต้องทำทุกอย่างพร้อมกันนะคะเพื่อให้การป้องกันเสียงดังที่จะเข้าสู่ตัวพนักงานเนี่ยเกิดประสิทธิภาพมากที่สุด เมื่อเราทราบแล้วว่าอุปกรณ์ป้องกันเสียงดังเนี่ยจะเป็นการป้องกันที่ตัวบุคคลนะคะแต่ว่าประสิทธิภาพมันมีระดับน้อยกว่าในเรื่องของป้องกันที่แหล่งกำเนิดและทางผ่านเพราะว่าอุปกรณ์ป้องกันเนี่ยมันมีหลากหลายชนิดนะคะ อุปกรณ์ป้องกันมีทั้งแบบ earplug earmuff เนาะที่เรารู้จักนะ earplug ก็จะมีหลายแบบอีกก็คือแบบมีโฟมกับแบบเป็นแบบพลาสติกหรือซิลิโคนนะคะสองตัวเนี่ยเราจะพบว่าการป้องกันเสียงไม่ได้เท่ากัน แบบโฟมเนี่ยจะดีกว่าแบบซิลิโคนเนาะแบบซิลิโคนอาจจะแบบป้องกันได้8เดซิเบลในขณะที่แบบโฟมขยับขึ้นมาเป็น 15-20 นะคะ ส่วนแบบ earmuff ก็จะดีหน่อยเนาะก็สามารถลดความดังของเสียงได้ถึง 20-40 เดซิเบลนะคะ เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะใส่อุปกรณ์ป้องกันแบบไหนนะคะ ในหน้างานของเรานะคะหน้าห้องเขาจะมีการตรวจวัดเรื่องของระดับเสียงในสิ่งแวดล้อมในการทำงานเสร็จแล้วเขาจะเอามาคำนวณตามค่าระดับการลดการได้ยินเนี่ยแหละค่ะเพื่อที่จะทำให้เสียงที่เข้าไปในหูเนี่ยไม่เกินค่าที่กฎหมายกำหนดก็คือ 85 เดซิเบลดังนั้นในแต่ละห้องจะได้อุปกรณ์ป้องกันแตกต่างกันตามความดังของห้องนะคะซึ่งเขา มีการคำนวณให้กับเรา อุปกรณ์ป้องกันตัวของ earplug เนี่ยชนิดโฟมเนี่ยอาจจะใส่ยากกว่าตัวของซิลิโคนแต่ป้องกันได้ดีกว่า